สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาดูห้องที่คอนโดใจกลางเมืองนะครับ เป็นคอนโดเพิ่งสร้างเสร็จเลยนะครับ คอนโดชื่อว่า ไอคอน เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ อยู่ที่ซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด หรือว่าเข้ามาทางอ่อนนุชก็ได้นะครับ ห้องนี้ที่ผมจะพามาดูนะครับ อยู่อาคาร A นะครับ ชั้น แปด นะครับ ทิศวิวนะครับ จะหันไปทางทิศเหนือนะครับ เป็นวิวโล่งออกไปด้านนอกนะครับ ไม่มีตึกมาบังเลยนะครับ ห้องนี้ เข้ามาภายในห้องนั่งเล่นนะครับ ก็จะพบกับโซนนั่งเล่นนะครับ มีตู้เก็บรองเท้าหรือตู้เก็บของนะครับ built-in ไว้ให้แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ ชั้นวางทีวี built-in ติดผนังแบบนี้ไปเลยนะครับ มีเก๊ะด้านล่างให้ใส่ของได้นะครับ แล้วก็มีทีวีแขวนผนังให้แบบนี้ แล้วก็มีแอร์หนึ่งตัวนะครับ เป็นแอร์ใหม่เลยนะครับผม แล้วก็โซฟาขนาดสองที่นั่งนะครับ ปรับนอนได้นะครับ เป็น sofa bed แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยเจ้าของเขาใส่เป็นตัว โต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะอเนกประสงค์ไว้ให้นะครับ แบบนี้เลยมีโคมไฟหนึ่งตัว นะครับ เหมาะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถัดเข้ามานะครับ จะพบกับโซนครัว แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ห้องนี้ครัวกว้างมากๆครับ แล้วเป็นครัวปิดด้วยนะครับ ปิดด้วยกระจก บานสไลด์สามตอนแบบนี้ แล้วก็มีม่านตรงนี้ให้ใช้งานด้วยนะครับ เวลาใครอยากอยากแยกสัดส่วนก็ปิดม่านตรงนี้ ได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีโต๊ะอาหารให้หนึ่งโต๊ะนะครับ มีเก้าอี้สองตัว แล้วก็ฝั่งขวามือนะครับ ครบเลยทำอาหารได้จริงจังนะครับ ย้ำว่าจริงจังเลยนะครับ มีเครื่องดูดควันให้ เตาไฟฟ้า มี ตัวไมโครเวฟนะครับ ซิงค์ล้างจาน แล้วก็มีตู้เย็นสองประตู แล้วก็ม่านของห้องนี้นะครับ ดีกว่าห้องอื่นยังไง ก็คือเป็นแบบ เป็นม่านแบบมูลี่นะครับ แล้วก็คือเจ้าของเนี่ยเขาติดม่านไว้ให้สองชั้น ก็คือเป็นตรงนี้ด้วย แล้วก็เป็นตรงนี้ด้วย มันทำให้บางทีอะครับ ห้องครัวเนี่ยมันจะได้มีแสงอากาศเข้ามาเราปลูกต้นไม้ได้อะไรได้นะครับ แล้วก็ เราไม่ต้องการแสงเข้าไปในห้องนั่งเล่น แล้วก็ปิดม่านอีกชั้นหนึ่งโดยที่ครัวเรายังสว่างอยู่นะครับ แล้วก็ มีเครื่องซักผ้าให้ใช้งานด้วยนะครับ เป็นของ Electrolux นะครับ เป็นแบบฝาหน้า แล้วก็ระเบียงเนี่ยครับ ใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผม เป็นกระจกบานสไลด์เปิดออกไปนะครับ วิวด้านนอกสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะ พามาดูโซนห้องนอนนะครับ ห้องนอนนะครับ เตียงที่จะให้มาเป็นขนาด ห้า ฟุตนะครับ พร้อมหมอนแล้วก็ชุดผ้าปูที่นอน มีม่านให้สองชั้นนะครับ เป็นม่านขาวแล้วก็ม่านทึบแสงนะครับ แล้วก็ ฝั่งซ้ายมือจะมี ตู้เสื้อผ้านะครับ ขนาด built-in ตั้งแต่พื้นจรดฝ้าเลยนะครับ ห้องนี้นะครับ ความสูงเนี่ยประมาณ สองจุดหกห้า เมตรนะครับ บิวให้เต็มเลย แล้วก็ฝั่งซ้ายมือนี้มีมีพื้นที่ให้วางโต๊ะหัวเตียงก็ได้นะครับ มีปลั๊กรองรับ มีสาย ยู เอส บี ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับ ตู้เสื้อผ้านะครับ พามาดู นะครับมีไฟซ่อนด้วยนะครับ จะสังเกตว่ามีไฟซ่อนในตู้เสื้อผ้าด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บอ c เซสซอรีสำหรับคุณผู้หญิงได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาก็ออกแบบเป็นกระจกอะไรไว้ให้นะครับ แล้วก็ในห้องนอนนะครับ จะมีห้องน้ำด้วยหนึ่งห้องนะครับ นี่ครับ แยกโซนแห้งโซนเปียกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีทั้ง shower ธรรมดาแล้วก็ rain shower ด้วยนะครับ กันด้วยกระจกแบบนี้แล้วก็ฝั่งตรงนี้นะครับ มีช่องให้ใส่ของด้วยนะครับ ตอบโจทย์เลยแบบเรามีสกินแคร์หรือว่ามีครีมอาบน้ำครีมนวดผมเยอะๆอย่างเงี้ยครับก็ตอบโจทย์เหมือนกัน ตรงนี้ก็ใส่ของมาใส่ที่เก็บของมาให้เหมือนกันนะครับ และที่สำคัญนะครับ ห้องนี้นะครับ ย้ำเลยว่าเป็นห้องใหม่มือหนึ่งนะครับ ไม่เคยมีคนเช่าแล้วก็ไม่เคยมีคนมาอยู่นะครับ ใครสนใจเช่านะครับ ตอนนี้ราคาเปิดมาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แต่เรามีส่วนลดให้ถ้าลูกค้าสนใจจริงๆ แล้วมาชมห้องกันนะครับ ต่อรองได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ